วันนี้ขอเสนอเมนูกุ้งอบวุ้นเส้นค่ะ ไป เริ่ม อันดับแรกเราก็หั่นหมูก่อนทุกคน ขออภัยในความกล้องสั่นนะคะ หั่นแรงไปหน่อย อันนี้เราก็จะใส่หมูด้วยนะคะทุกคน ใส่เป็นหมูติดมันนิดนึงนะ เวลาไปผัดมันจะหอมๆนะคะ ส่วนอันนี้เราจะเอาไปทอดนะคะทุกคน แบ่ง อันที่เราจะไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นเราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะ อันนี้เราจะเอาไว้ทอดนะ เดี๋ยวมาหมักหมูทอดกันนะคะ หมูทอดหมักไม่ยากนะทุกคน ใส่เครื่องปรุงไม่กี่อย่างก็ได้ละ อันนี้เป็นคนอร์ค่ะ เออรสดีนะคะทุกคน รสดี ผงชูรสนิดนึงค่ะ อะไรก็ขาดผงชูรสไม่ได้เนาะ น้ำตาลนิดนึงนะคะ จากนั้นใส่น้ำปลานิดนึง แล้วก็เราจะโรยเกลือด้วยนิดหน่อยนะคะ เราจะไม่ใส่ซอสนะทุกคน เพราะว่าเวลาเราไปทอดอ่ะ มันจะน้ำมันมันจะได้ไม่ดำนะคะ หมูจะได้ไม่ดำ อันนี้เราก็จะใส่แป้งแล้วก็ชุบแป้งทอดได้เลยนะคะทุกคน แป้งทอดกรอบ หมักไว้ทอดกินพรุ่งนี้นะคะ อ่ะ อันนี้เราจะมาปรุงวุ้นเส้นกันก่อนนะคะทุกคน วุ้นเส้นของเราเราจะปรุงข้างนอกเลยนะคะ พอเวลาเราทำเราก็จะไปเทใส่หม้อเลย เครื่องปรุงแล้วก็ อ่า ง่ายๆค่ะ ก็จะมีพวกซอสนะคะ ขอล้างมือก่อนนะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปใช้มือ อ่ะ ใส่เป็นฝาเขียวค่ะ นิดหน่อยนะ ไม่ต้องใส่เยอะฝาเขียว อันนี้ซีอิ๊วดำนะคะ แต่งสีค่ะ อยากได้เข้มมากก็ใส่เยอะได้เลย ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลนะคะ ถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ขอใส่รสดีนิดนึง ชีวิตนี้ขาดเธอไม่ได้ รสดีจ๋า วาย มีดร่วง เกือบโดนขาเมื่อกี้ โอ๊ย ตายแล้ว แล้วก็ซอสหอยค่ะทุกคน เราจะปรุงไปเลยนะคะ วุ้นเส้นของเรา เสร็จแล้วก็มายั่ว ยั่ว ยั่วได้เลยจ้า คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะทุกคน ถ้าใครอยากให้มันดำกว่านี้ก็ใส่ซีอิ๊วดำได้อีกนะคะ เอาที่เราชอบนะทุกคน อันนี้เราก็จะประมาณนี้แหละ เวลามันโดนน้ำร้อนมันก็จะดำกว่านี้อีกนะคะ อืม อ่า เวลาเราผัดนะทุกคน เราก็เอากระเทียมขิงนะคะ มาผัดน้ำมัน แล้วก็ใส่หมูนะคะทุกคน จากนั้นก็ใส่วุ้นเส้นที่เราเตรียมไว้นะคะ พอวุ้นเส้นใกล้สุกก็เอากุ้งลงไปค่ะทุกคน พอวุ้นเส้นกุ้งหมูสุกหมดแล้ว เราก็จะใส่ อ่า ต้นหอม ต้นหอมแล้วก็ตั้งโอนะคะ แล้วก็เราใส่ผักแป้นไปด้วยนะ อันนี้ มันจะได้ดูมีผักเยอะหน่อย อันนี้เราใส่ลูกโดดด้วยนะคะ ลูกเขียวๆทุกคน เป็นอันเสร็จจ้า เอาแต่งจานกัน เอ้า เส้นติดจานจากไหนเนี่ย อ้าว เป็นไงคะ เสร็จแล้ว น่าทานไหมทุกคน กุ้งอบวุ้นเส้นมีลูกโดดด้วยนะจะบอกให้ สายลูกโดด เราเป็นสายลูกโดดเองจ้า เรียบร้อยแล้วกุ้งอบวุ้นเส้นของเรา เป็นไง น่าทานไหมทุกคน ดูดิ ไปทานกัน ไป